ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณแม่น้อยคุณแม่น้อยบ้านหัวช้างนะครับหนองแปนมัญจาคีรีให้กลับมานะครับยังจุดเดิมนะครับคุณแม่น้อยจากนะครับบ้านหนองหัวช้างหนองแปนมัญจาคีรีให้กลับมาจุดเดิมคุณแม่นงรักครับจากบ้านยางคำหนองเรือนะครับให้อยู่ที่เดิมตอนนี้คณะพี่น้องของเรากำลังรอท่านอยู่
แม่ น้อยนะครับหลานที่ชื่อโอชินจันอกนะครับมาหาคุณแม่ที่ตำบลป่ามะนาวรถอยู่ไหนนะครับแจ้งไปยังหลานที่ชื่อโอชินจันอกนะครับที่มาจากตำบลป่ามะนาวไม่ทราบว่ารถอยู่ไหนให้มารับคุณแม่ได้ที่ตรงพิธีกรนะครับตรงจุดบริเวณด้านหน้าเวทีเฉลิมพระเกียรติครับเชิญในตอนนี้นะครับ
แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องจากบ้านหนองหัวช้างบ้านยางคำให้มารอรับคณะพี่น้องของเราที่อยู่ในนะครับอยู่ในบริเวณจุดตรงนี้นะครับจุดที่ประชาสัมพันธ์ท่านจะได้หากันง่ายรบกวนนะครับถ้าเผื่อท่านทราบอาจจะเสียงอาจจะไม่ดังพอนะครับถ้าเผื่อท่านอยู่ใกล้เดี๋ยวเรียนแจ้งนะครับให้อนุญาตให้ส่งในการที่เรียนเชิญท่านนะครับเพื่อจะได้หากันได้ง่ายขึ้นนะครับพี่น้องจากหนองหัวช้างจากบ้านยางคำนะครับให้ติดต่อรับญาติด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านใดทำโทรศัพท์มือถือหายติดต่อรับได้ทางพิธีกรค่ะท่านใดทำโทรศัพท์มือถือหายนะคะให้มาติดต่อรับได้ที่พิธีกร
อ้าวโทรศัพท์ใครหายอ่ะ
นะคะบริเวณที่ราชศาลา
สำรวจตรวจตาเด้อ
จะติดอยู่ในใจต่อเมื่อนะคะ
จ้า 50,000 กว่าบ่แม่น60,000พุ่นแต่บ่แม่นเป็นแสนพุ่นติ
นะครับมาไปยังหลานที่ชื่อโอชินนะครับจันอกนะครับมารับคุณแม่นะครับอยู่บริเวณพิธีกรนะครับ
เอาเราก็ลงอยู่นะ บ่แม่นลงแล้วลงอีกติของเฮาน่ะ
แล้วทีนี้นะครับไม่ทราบว่า รถของตำบลป่ามะนาวอยู่ไหนครับมารับคุณแม่หน่อยนะครับคุณแม่พัดหลงอยู่บริเวณจุดอำนวยการตรงจุดพิธีกรเครื่องเสียงตรงนี้นะครับ มาติดต่อรับคุณแม่อนกนะครับ
พี่ตุ๊ก
ข่าวสารประชาสัมพันธ์ก็เชิญได้ในตอนนี้นะครับอีกสักครู่นะการรำบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นเนื่องในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2518 นะครับได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วทีมพิธีกรซึ่งประกอบไปด้วยกับผมนายประชารัฐมณฑลวงศ์รองผู้ในการเชี่ยวชาญจากโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นในสังกัดสำนักงานศึกษามหานครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วย
เด็กหญิงอัครวดีวิจิตรกรกุลตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลคลองสี่สำนักงานศึกษาเทศบา
และครับผมนายวรวุฒิวงศ์แรงอัดครับ สุขสันต์
ขออนุญาตนะครับพื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทีเฉลิมพระเกียรตินะครับเลื่อนออกมานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ทางหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมในพิธีถวายสักการะครับขออนุญาตนะครับน้องๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเฉลิมพระเกียรตินะครับเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ ถอยหลังคนละ2ก้าวนะครับน้องๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเฉลิมพระเกียรติครับขอบคุณครับ ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับตั้งแถวบริเวณด้านหน้าเวทีเฉลิมพระเกียรติได้ในตอนนี้ครับเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ